อัสสลามุอะลัยกุมนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาสอนภาษามลายู ต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ วันนี้เสนอคำว่า มาโต พูดตามนะคะ มาโต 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 แปลว่าตานะคะทุกคน ต่อไปคำว่า hidung พูดตามนะคะ Hidung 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 แปลว่าจมูกนะคะทุกคน คำต่อไป คำว่า mulut mulut นะคะ พูดตามเรานะคะ Mulut mulut แปลว่า ปาก คำต่อไปนะคะ คำว่า Kening พูดตามเรานะคะ Kening kening แปลว่า คิ้ว เป็นไงกันบ้างคะ ชอบคลิปเรากันไหม ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลากันก่อนนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย